กรเอาแล้วครับ สวัสดีคนด้วยอยู่ผมกรจากช่อง Empty World วันนี้เรามาเล่นเกม Moonlight ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะ ผมอาจจะมีการเล่นนอกรอบบ้างอ่ะ คือถ้าเกิดเกิดเล่นจริงเนี่ย ผมอาจจะมีการเล่นนอกรอบบ้าง ไป ผมก็ไปลุย วีด่านสองมาแล้ว นอกรอบ ไปลุยด่านสองมาแล้ว แล้วก็ได้นี่มา กระจก The Mirror ก็สามารถในการขายของ ถอย เอาของกูคืนมา วาย ว่า วาย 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 จะหลบทำไมเมื่อโดนทุกทีเนี่ย เกือบ โอ้ ของจากแดนแดนอื่น โอ้โห ได้น้ำ อ้า สู้บอสก่อนดีกว่า แพรรี่ดีกว่าสินะ ผมจะเอาของพวกนี้ไปเก็บ เก็บที่ห้อง ที่จุด save หรือตู้เก็บของ กล่องเก็บของ ของในตำนานนั่นแหละ โอ้เรา วันนี้ต่อเพียงเท่านี้ ยัง จะเห็นว่าของมันเต็มใช่ไหม วันนี้เราจะไม่ได้ทำอะไร เราจะมาทำความรู้จักกับคนในเมืองก่อน ลุงเขาขอให้เราตั้งร้านขาย แน่นอนว่าเราไม่มีครับผม เพราะฉะนั้น ตัด part แต่เพียงเท่านี้ได้ไหมเนี่ย โอเค งั้นขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ คือต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้คลิปเนี้ย ไอ้เสียงคำว่า adios เนี่ย ผมตัดผิด มันก็เลยแบบว่า ไม่มี ผมก็เลย เลยจะมาพูดตรงนี้เลย โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ Adios.